Will rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for.
ไม่ได้ทำนานเลย มองอีกทีหนึ่ง2 อาทิตย์กว่าจะอัพคลิปผมอะแย่จริง เพลงน่าจะดังไป มาอีกที2 อาทิตย์กว่าจะอัพคลิป สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ หล่อจังค่ะ นอนไม่หลับ นอนสิลูก นอนได้แล้ว ดูบอลเสร็จก็นอนได้แล้วลูกเอ้ย โอเคครับ ผมว่าผมก็ง่วงแล้วเอาจริงๆนะ พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าด้วย เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ ก็สถิตินะครับ ในเกมสแต็กนะก็ เป็น PSG นะครองบอลได้ 67-33 นะ 2-1 นะครับ การยิงพอๆกันนะครับ ผมว่านะ 19-16 ตรงกรอบ 11-5 คอร์เนอร์ 8-4 การเซฟ 2-7 แล้วก็ ฟาวล์ 9-12 นะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็ก่อนเกมนะครับ ในส่วนของเมสซี่นะ ก็ได้รางวัลนะครับ เป็น Player of the Month นะครับ ของ ลีคเอิงนะครับ ในเดือน September ประมาณนี้นะ ก่อนเกมนะครับ ก่อนเกมนะ มา ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ โอเค น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนเมสซี่ ใช่ครับ เมสซี่ เกมนี้เมสซี่เล่นดีเนาะ ได้ Player of the Month นะครับ ในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็เริ่มเกมมานะครับ ลูกเกมยังทรงๆกันอยู่นะครับ ก็ ยังไม่มีอะไรมากนะครับ จนนาทีที่3นะครับ จนนาทีที่3นะ ทางของตัวครับ สวนกลับทาง PSG นะ เกมขึ้นมาจากด้านข้างนะครับ เลี้ยงไปเกือบจะสุดเส้นหลังนะครับ จากนั้นตบบอลเข้ามาตรงกลางนะครับ คือตอนแรกอ่ะ ลูกเนี้ยมันไม่มีอะไรแล้ว ดูเหมือนมันไม่มีอะไรแล้ว แต่บอลไปเด้งไปหามาม่าเบลเด้นะครับ ได้ยิงแบบวอลเล่นะ ไม่ได้จับนะครับ ลูกนี้ไม่ต้องจับครับ ขึ้นนำ1-0นะ ผมมีไหม โอเค น่าจะเป็นลูกนี้ ไม่ใช่ดีกว่า <laughs> ผมไม่มีด้วยขออภัยนะผมไม่ได้เอามานะ แล้วก็จากนั้นลูกเกมของ PSG นะครับยังไม่ดีขึ้นเลยนะ ทรัวยังทำโอกาสได้ดีกว่าด้วยซ้ำครับ แล้วก็มีจังหวะสวนกลับบุกจากด้านข้างนะครับ แต่ลูกเนี้ยเขาจับบอลช้าไปหน่อย ทำให้แบบ กองหลังของ PSG ลงมาสกัดได้ทันนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรนะก็ได้เตะมุมไปนะน่าจะเป็นลูกเนี้ยคือเรื่องผมว่าลูกเนี้ยมันมีโอกาสเล่นได้หลายจังหวะมากเลยดูดิ คือเขาเล่นบอลจากด้านข้างใช่ไหมตัวเนี้ย ครั้ง เขาเล่นบอลจากด้านข้างครับดูดิมันมีตัวเลือก2ตัวเลยนะเว้ย คือเป็นผมอ่ะผมว่าตบเข้ากลาง ส่งแบบลูกสั้นตบเข้ากลางน่าจะมีโอกาสดีกว่าการคอสเข้าไปหาด้านข้างนะครับ เนี่ยพอเขาเลือกคอสไปด้านข้างเนี่ยผมว่าโอกาสมันถามว่ามีไหมมันก็มีแหละเนี่ย แล้วลูกตรงนี้คือเขาจับบอลไม่ดีด้วยนะครับ จับบอลพลาดไป1จังหวะ แล้วตรงนี้อ่ะ ถ้าเป็น โดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเขาดึงจังหวะเนี่ยถ้าเป็นเมสซี่นะ นะครับผมคิดว่า เขาน่าจะจับบอลปุ๊บดึง1จังหวะแล้วตบเข้ากลางเว้ย และตัวเข้ากลางเนี่ยมาม่าบาลเด้นะครับ ได้ยิงจ่อๆแน่นอนขึ้นเนี้ยลูกเนี้ยผมว่ามีโอกาส 2-0 ด้วยนะครับลูกเนี้ยแต่ก็ไม่ได้นะครับสุดท้ายเลือกยิงเองนะครับแล้วก็ติดนะครับก็ได้เตะมุมไปนะไม่มีอะไรครับปิดไป จนช่วง เกือบประมาณนาทีที่20นะครับ PSG เริ่มตั้งเกมได้นะผมย้ำว่าเริ่มตั้งเกมได้นะ บุกอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับขนาดลามอสเองอ่ะยังมีโอกาสได้ยิงไกลเลยนะครับ ส่วนด้านของตัวนะครับพอ เขาได้บอลจากจังหวะสวนกลับหรือว่าจังหวะที่ PSG ยิงไปประตูเซฟหรือว่าอะไรแบบเนี้ย เขาทำบอลขึ้นไปไม่ได้เลยครับ PSG ปิดกันดีมากนะครับ แล้วก็จนนาทีที่24นะ ในส่วนของเนียมานะครับโยนบอลเหนือๆนะครับให้กับโซแลได้ยิงจ่อๆนะครับตามตีเสมอ1-1นะ น่าจะลูกนี้แหละ เราไม่น่าพลาดแล้ว ได้ดูดิ เขาชิปดีมากนะครับลูกนี้แล้วก็ ต้องชมการยืนตำแหน่งของโซแลด้วยนะครับลูกนี้นะเดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีนึงนะครับ ว่าใครเล่นดีแล้วก็มุมมองของผมกับ PSG นะณปัจจุบันนะ แล้วก็ จ่อๆครับไม่เหลือครับ1-1นะตามตีเสมอได้นะครับ ในนาทีที่38นะครับเนียมมานะครับได้โอกาสยิงฟรีคิกนะ ยิงข้ามกรอบไปแล้วนะครับ แต่ โกเซฟไปได้ครับ ลูกนี้มีไหมวะ จำไม่ได้ <laughs> ขออภัยนะครับ เนี่ยลูกนี้แหละใช่ คือเขายิงข้ามกรอบไปแล้วนะแต่โกต้องชมโกด้วยครับดู ฟุบเมสซี่ข้ามหลอกแล้ว เนี่ยโกเซฟได้จากนั้นมีซ้ำจังหวะ2นะ ยังเซฟได้ต่อครับแล้วสุดท้ายเหมือนจะมีจังหวะ3ด้วยนะครับแต่กรรมการไลน์แมนนะก็ให้เป็นลูกล้ำหน้าไปนะครับ ก็ยัง1-1อยู่นะครับตอนนี้นะ นาทีที่40นะครับ PSG โยนบอลจากด้าน โยนบอลนะครับเข้ามาด้านในนะแล้วก็เป็นเมสซี่นะครับที่ได้โหม่ง41นะครับวิตินยานะครับปั่นจากแถว2นะ โกก็เซฟอีกแล้วนะครับช่วงท้ายมีจังหวะของตัวนะครับได้ในส่วนของฟรีคิกนะเปิดบอลมานะครับก็ไม่ได้ลุ้นนะ คือเขาเปิดบอลมาถามว่ามันได้ลุ้นไหมมันก็ได้แหละครับแต่ตัวที่เข้าชาร์จของตัวมันเข้าไม่ทันครับมันห่างกันแค่นิดเดียวอ่ะ ก็ จบไปครับครึ่งแรกนะ1-1นะครับแล้วก็กรรมการนี่ไม่ทดเลยนะจริงๆช่วงครึ่งแรกอ่ะมีจังหวะหยุดเกมบ่อยมากนะแต่กรรมการก็ไม่ได้ให้ในส่วนนี้เลยนะ ถามว่าทดไหมก็ทดครับ4วินาทีอ่ะทดไหมล่ะ ต่อมาครับในนาทีที่48นะครับมีจังหวะของตัวนะครับ ได้ยิงนะลูกนี้ติดเซฟดอนนารุม่านะครับ แล้วก็จังหวะต่อมาก็มีในส่วนของเอ็มบัปเป้นะสวนมานะครับได้ยิงนะลูกนี้ติดบล็อกนะครับบอลเด้งไปเข้าทาง ประตูนะครับแล้วก็ได้เตะมุมนะ ในนาทีที่49นะครับ PSG มาอีกแล้วนะรอบนี้เป็นจังหวะ เนียมมานะครับได้ยิงนะแล้วก็ติดเซฟไปนะครับ52นะครับตัว บุกสวนกลับมาจากด้านข้างนะครับเกมนี้บุกจากด้านข้างเยอะมากนะ ไปดู บุกจากด้านข้างเยอะมากนะครับลูกนี้ดู เนี่ยคือเดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกันดู คือลูกนี้มันเป็นลูก ขึ้นนำ2-1เว้ย เขาบุกอันเนี้ยผมเข้าใจนะเว้ยคือเขาทำเกมมาแล้วแบบส่งทะลุเป็นช่องเลยครับลูกเนี้ย แล้วก็ต้องผมว่า ทางของ ผู้เล่น PSG น่าจะเป็นเบนนาร์ดมั้ง ไปยืนตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นเบนนาร์ดมั้งครับถ้าผิดขออภัยนะคือเนี่ย คือเขาได้บอลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปบีบผู้เล่นของ ทรัวนะครับแบบต้องจำเป็นต้องแบบไอ้นี่นะไม่ครับอันนี้คือแบบ ให้เปิดดื้อๆเลยนะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับคือคน ไอตัวนี้พลาดแล้วไอตัวเนี้ยกองหลังของ PSG ดูยืนตำแหน่งกันดิครับห่างกับไอมาม่าเบลเด้มากเลยครับดู สุดท้ายได้เปิดนะต้องชมจริงๆต้องชมคนเปิดแล้วก็คนยิงด้วยนะครับ เนี่ย โล่งๆเลยครับดู หมุนหนึ่งจังหวะยิงเรียบร้อย ประกบอะไรครับ ประกบอะไรครับไอ คิมเบมเบ้ครับ ไม่เคยชอบมันเลยจริงๆไม่เคยชอบมันเลยคิมเบมเบ้เนี่ย โอเคก็2-1นะครับจากมาม่า เบลเด้นะ นาทีที่50จากนั้นนะครับนาทีที่55นะ ทางด้านของเมสซี่นะ ได้ยิงไกลจากแถว2นะครับลูกนี้สวยมากนะไปดูลูกนี้สวยมากนะครับได้บอลจากตรงกลางนะครับ แล้วก็เมสซี่นะ น่าจะประมาณเนี่ย น่าจะประมาณ40หลาได้มั้ง ยิงไกล40หลาโคตรสวยเลยครับดูดิ อารมณ์แบบคือใครได้ดูบาซ่าในเกมที่แบบ มันมีช่วงหนึ่งของบาซ่าครับที่ตอนนั้นอ่ะ กำลังเก็บสถิติแบบไร้พ่ายอยู่นะทำสถิติไร้พ่ายอยู่นะครับแล้วเกมนั้นอ่ะผมจำได้เป็นเกมกับเซบีย่าเว้ย เกมกับเซบีย่าแล้วตอนนั้นอ่ะคือบาซ่าแม่งตามเซบีย่าอยู่2-1เว้ย สุดท้ายเมสซี่นะครับเป็นคนยิงไปแล้วแบบอารมณ์เดียวกันเลยครับ คือยิงไปแล้วแบบโอ้โหทำให้เกมนั้นแบบบาซ่าก็ไม่แพ้นะคล้ายๆกับลูกที่แบบ ทางด้านของ เอลกาซิโก้ครับ ที่ทางด้านของเมสซี่อ่ะยิงไป3-2อ่ะไอ้ลูกตากเสื้อ ที่ท่าดีใจมันเป็นท่าตากเสื้อครับ คืออารมณ์เดียวกันเลยนะลูกเนี้ย แล้วจากนั้นอ่ะทางเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบ ส่งบอลมาเมสซี่ยิงจังๆ คือจากนั้นอ่ะที่ ช่วงครึ่งแรกอะครับช่วงครึ่งหลังมาคือทางตัวเขาพยายามทำเกมเว้ยแล้วแบบบุกได้บ้างอะไรได้บ้างนะพอโดนเมสซี่ยิงไปอ่ะคือแบบ เกมแบบ ไหลไปทางโมเมนตัมไปทาง PSG มากกว่านะครับ แล้วก็ จนในนาทีที่62นะครับ เมสซี่แล้วนะครับส่งบอลทะลุช่องให้กับเนย์มาร์นะได้ยิงขึ้นนำนะครับ3-2นะ ไป เป็นลูกนี้นะครับเมสซี่ได้บอลจากตรงกลางนะแล้วก็เลี้ยงกินแดงมาเรื่อยๆครับแล้วก็สุดท้ายก็เลือกจ่ายทะลุช่องให้กับเนย์มาร์นะครับแล้วก็ได้ยิงจ่อๆนะครับอาจจะมีสีเขียวแบบภาพแปลกๆบ้างก็ขออภัยนะครับก็ ทำไว้เฉยๆนะกลัวในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับจริงๆเอามาดูแบบนี้มันก็ไม่ดีหรอกครับ โอเค ต่อมามีจังหวะของเนียมมานะครับลูกนี้สวยมากนะคือลูกนี้เนียมมาเขาได้บอลจากบริเวณตรงกลางเว้ยบริเวณหน้ากรอบอ่ะเลี้ยงหลบคู่แข่งนะ 4-5 คนเลยนะครับลูกนี้แล้วสุดท้ายไขว้บอลส่งงามๆให้กับปัปเป้ได้ยิงนะครับแต่ไม่เข้า ประธานยิงอะไรประธาน อ๋อผมปิดไปแล้วล่ะ คือลูกนี้โหใครได้ดูในเกมนี่คือแบบ ถ้าเข้าลูกนี้คือแบบสวยมากครับเนียมาไม่ใช่ปัปเป้นะ <laughs> ไม่ใช่ปัปเป้นะ ต่อมาครับ73นะครับ ในนาทีที่73นะครับคือลูกนี้มันไม่มีอะไรเลยเว้ย ทางด้านของกองหลังของตัวพยายามจะบังบอลให้โกอ่ะรับบอลด้วยแต่ต้องชมนะอันนี้ต้องชมในส่วนของโซแลนะครับวิ่งไปบีบจนแบบ เขาพลาดนะแล้วก็เสียจุดโทษตามมานะครับแล้วก็ ในนาทีที่75นะครับปัปเป้นะครับรับหน้าที่นะครับไม่เหลือครับลูกนี้ยิงดีมากครับยิงแบบโห ขนาดแบบ โกอ่ะผู้รักษาประตูครับเขาไปถูกทางนะเว้ย แต่ไม่เข้าเฮ้ยไม่ใช่ขออภัยครับแต่บินไม่ถึงครับ คือยิงดีดีมากครับลูกนี้ก็ ชมนะอะไรดีก็ชมครับอะไรไม่ดีก็ตามเนื้อผ้าไปครับ79นะครับเวลติได้ยิงไกลจากแถว2นะครับผู้รักษาประตูเซฟไปได้นะครับบอลลอยไปถึงปัปเป้นะครับดึง1จังหวะแล้วก็เปิดบอลมา แต่ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับไม่มีอะไรต่อจากนั้นนะ83นะครับมาควินยอสนะครับพลาด รอบที่แล้วกองหลังของตัวพลาดรอบนี้กองหลังของ PSG ครับมาควินยอสนะ พลาดปล่อยบอลให้กับมาม่าเบลเด้นะครับโหตัวนี้แบบ สุดมากสุดมากได้ยิงนะดีที่ตอนอารุมาเซฟอะไรได้นะครับ แล้วก็ได้เตะมุมนะ ทรัวได้เตะมุมนะครับต่อมานะครับ88นะครับตัวเตะมุมเปิดบอลมานะครับสกัดบอลกันไม่ดีนะครับแล้วก็ เขาสกัดบอลกันไม่ขาดอ่ะ PSG อ่ะแล้วก็บอลปิ้นไปหากับ ปาลาเวอร์ซ่าครับแล้วก็ยิงตีเสมอเอ้ยขออภัยครับ ยิงตามมานะ4-3นะครับ ในนาทีที่89นะครับเมนเดสส่งบอลเข้ากลางนะให้ปัปเป้ได้ยิงบริเวณในกรอบประตูนะแล้วก็พยายามจะปั่นนะครับ ลูกนี้ปัปเป้พยายามจะปั่นนะแต่ก็ไม่เข้าประตูนะก็จบเกมไป4-3นะ นี่มาดูลูกนี้นะ เนี่ยดูดิ คือลูกเนี้ย เนียนมาดูดิ เลี้ยงหลบ 4-5 คนสุดท้าย ตัดสินใจส่งไปให้ปัปเป้ได้ยิงแต่ยิง โอเคครับจบเกมไปผมไม่ได้ดูว่าใคร MVP นะแต่ถ้าให้ผม ประเมินนะผมว่าเมสซี่น่าจะได้ MVP แหละโอเค เดี๋ยวผมไล่ทีละตัวเลยนะ ในส่วนของอย่างที่ผมบอกอะเมสซี่ผม ขอละไว้นะ ในฐานที่เข้าใจนะครับก็ผมว่าเขาน่าจะได้ MVP ในเกมนี้ มีการสร้างสรรค์โอกาส เกมหลายรอบมากครับ แล้วก็มี1ประตูแถมส่งให้เนย์มาร์ด้วยนะ ก็น่าจะได้ MVP ไปครับ แต่ เอาจริงๆแล้วอ่ะลูกแรกที่ psg พลาดอ่ะ ผมว่ามีส่วนนะ เมสซี่เสียบอลนะครับ ส่งบอลไปแล้ว เขาสกัดได้จากนั้นเป็นจังหวะสวนกลับมา ถึงแม้มันจะเป็นแบบ psg มันแพ็คมาแล้วนะครับแพ็คมาแล้วแต่ก็นั่นแหละ ผมว่ามีส่วนนะ แต่โดยรวมผมก็ยังให้เมสซี่ ไอ้นี่อยู่นะ เนย์มาร์ สร้างสรรค์โอกาสเกมได้หลายรอบมากครับ จังหวะนี้แต่มีเล่นพลาดเหมือนกันนะครับ มีเล่นพลาดเหมือนกันนะ แล้วก็ ลูกที่แบบโอ้โหส่งให้ปัปเป้นี่คือหน้าได้จะจัดแต่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ปัปเป้นะครับ ลูกเกมนี้ใช้โอกาสเปลืองมากครับ ผมย้ำเลย คือใช้เขามีจังหวะ assist สวยๆอ่ะ เนียมมายก เมสซี่ส่งบอลทะลุ แล้วก็แบบเนียมมาไขว้หลังอะไรแบบเนี้ย คือ ปัปเป้ทำไม่ได้เลยนะครับ ไหนจะจังหวะปั่นโค้ง ไหนจังหวะ ท้ายเกมปั่นโค้งนะครับทำไม่ได้เลยครับ โดยส่วนตัวผมนะ จังหวะของปัปเป้ที่ดีที่สุดในเกมนี้คือจังหวะจุดโทษด้วย คือยิงคมกริบมากครับลูกนี้ยิงดีมากนะ นอกนั้นก็เฉยๆครับ เวลตินี่ก็ดูหายไปบางช่วงนะ แต่ก็ ยังเข้าสกัดยังเข้ามาทำเกมได้นะครับ ตัวอย่างวิตินยา คือใครได้ดูไลฟ์หลังเกมผมอะ ผมเคยพูดในช่วง psg เปิดฤดูกาลมาใหม่ๆนะเว้ย คือผมชมวิตินยาเลยนะเว้ย ตอนนั้นอะ เป็นหนึ่งในกองกลางที่ผมว่า มันอารมณ์คล้ายๆเวลติครับ แต่เป็นเวลติที่ยังไม่อัปเกรดอะ ในมุมมองผมอะผมว่าเวลติแม่งเก่งกว่าเว้ย แต่วิตินยาไม่อาจจะอ่อนกว่านิดนึงอะไม่ได้มากครับ แต่ช่วงหลังมาเนี่ย ผมไม่รู้เขาเป็นอะไรครับ ในส่วนตัวผมว่าวิตินยาฟอร์ม drop ลงมากครับ แต่คนที่ผมไม่ชมเลยนะเว้ย เดี๋ยวผมค่อยพูดต่อไปนะ ชื่ออะไรนะ โซแลครับ โอเค โซแล คนที่ผมชมเลยคือโซแลเว้ยอยู่ๆฟอร์มแกก็เปี้ยมป้ามนะครับ เดี๋ยวผมค่อยพูดต่อนะ แล้วก็เกมนี้ก็ได้1โกด้วยนะ โจนเบนนาร์ดนี่แบบ <laughs> ไอตัวเนี้ย เป็นตัวที่โดนเจาะเลยนะเว้ยคือเขา ทางด้านของตัวพยายามจะขึ้นเกมด้านซ้ายนะเว้ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยแหละโอ้โห รั่วไม่รู้จะรั่วยังไงครับมีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากครับแล้วแบบ คือเอาจริงๆนะเว้ยชื่อชั้นของเขาอ่ะมันก็มีชื่อชั้นนะครับมันก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะแต่แบบ ไม่ไหวอ่ะ คือตั้งแต่ผมตามมาดู PSG นะเว้ยตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะคือแบบ คือไม่ไหวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะเว้ยเอาจริงๆนะ พวกแบบ เบลเด้ของบาซ่าหรือว่ามันแบบ จริงๆเมนดี้ก็ดีกว่านะเว้ยตัวนี้ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวเลย คิมเบมเบ้เนี่ย ผมด่าไม่รู้จะด่ากี่รอบแล้วเดี๋ยวค่อยพูดทีเดียวนะครับคิมเบมเบ้ลามอสเกมนี้ไม่ได้แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีมากครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ได้มีบทมากครับดอนนารุม่าเซฟหลายลูกพอสมควรนะแต่ก็โดนไป3ลูกก็ฟอร์มถือว่าโอเคครับไม่ได้แย่แต่ก็โดนเยอะเอาจริงๆมาเดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง อันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับย้ำเลยนะมุมมองส่วนตัวของผมต่อ PSG ณตอนนี้นะ PSG ครับผมอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวเริ่มจากกองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังก่อนนะเริ่มจากโกก่อนดีกว่า ในส่วนของผู้รักษาประตูผมโอเคนะเว้ยถามว่า PSG ผู้รักษาประตูดีไหมดีนะครับทั้งตัวสำรองทั้งตัวจริงเลยนะ ดอนนารุม่านี่แบบเซฟได้หลายจังหวะมากแล้วก็ ในเรื่องของความสูงในเรื่องของอะไรเนี่ยคือกินขาดเลยครับการอ่านเกมเนี่ยดีมากนะแต่ ถ้าไม่นับลูกที่เขาพลาด ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วคือผมว่าก็อยู่ในฟอร์มที่ดีอยู่นะ เราไปเริ่มที่กองหน้าครับคือโกเนี่ยผมไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยถึงแม้จะไม่ได้มีดอนนารุม่าแต่ก็ยังมีชื่ออะไรวะลืมไปละ ยังมีตัวสำรองอีกตัวหนึ่งนะเว้ยที่แบบโอ้โห ไม่แพ้ดอนนารุม่าเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน ชื่ออะไรนะ เป็นคิลเลอร์นาบาสโกของมาดริดใช่คิลเลอร์นาบาสนะครับ โอเค ต่อมาครับกองหน้านะคือกองหน้า3ตัวเนี้ยโอเคครับ3ตัวนี้คือโอเคเป็นระดับ world class เป็นระดับไอ้นี่ทุกตัวนะสร้างสรรค์เกมการยิงประตูการ assist 3ตัวนี้ถือว่า เป็นหนึ่งในชุดกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกแล้วครับแต่ ถามผมนะถามผมส่วนตัวนะกองหน้า PSG ยังมีปัญหาครับถามว่าทำไมถึงมีปัญหา คือจริงอยู่ครับที่เนย์มาร์เมสซี่แล้วก็ปัปเป้เนี่ยเป็นกองหน้าระดับโลกนะแต่ เมื่อใดที่ PSG ต้อง rotation กองหน้าของ PSG นี่ไม่มีอะไรเลยครับ คือถ้าเอาตัวสำรองลงเนี่ย จบแล้วเอาจริงๆสุดท้ายต้องเปลี่ยนครับคือตัวสำรองของ PSG ในตำแหน่งกองหน้าคือมันไม่ได้เลยครับมันไม่ได้จริงๆนะคือมันมีตัวหนึ่งเว้ยผมจำชื่อไม่ได้อะ มันจะเป็นตัว สูงๆหน่อย สูงๆแล้วก็ตัวผอมๆคือมันไม่ได้เลยเว้ย ถ้าไม่มีเมสซี่เนย์มาร์ปัปเป้นะ ส่วนถามว่าทำไมถึง อย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่า นักเตะมันไม่สามารถเล่นได้ทุกเกมเว้ยแล้วก็มันต้อง rotation เว้ยจะให้มาเล่นกลางสัปดาห์ไหนจะเดินทางไหนจะฝึกซ้อมไหนจะแบบเล่น ช่วงสุดสัปดาห์อีก ยังไงก็ต้อง rotation ครับแต่ถ้าแบบสมมุติว่าเมสซี่เจ็บเนย์มาร์เจ็บปัปเป้เจ็บแล้วใครแทนอ่ะไม่มีครับนี่พูดตรงๆนะครับว่าไม่มีครับ จุดเนี้ยทำให้ผมมองว่า PSG มีปัญหาเรื่องกองหน้านะครับถึงแม้ในส่วนของ โซแล อันเนี้ยที่ผมต่อมานะครับในจังหวะของโซแลนะ ผมขอชมโซแลเลยนะครับคือโซแลเป็นผู้เล่นที่เข้ามาเติมในตำแหน่งแบบ เข้ามาสร้างสรรค์ในตำแหน่งของ ด้านหน้ามากขึ้นนะเว้ยในซีซั่นนี้นะถือว่าแบบโห จริงๆเขาเพิ่งมาหรือเปล่า ขออภัยนะเขาเพิ่งมาครับ ถือว่ามันแบบทำบทบาทได้ดีมากนะครับในส่วนของโซแลนะถึงแม้จะแบบ ต้องอาจจะ rotation ในส่วนของเนย์มาร์บัปเป้หรือว่าเมสซี่โซแลคือหนึ่งในตัวที่ผมคิดว่าไว้ใจได้นะ ส่วนกองกลางนะครับผีเข้าผีออกนะ อย่างที่ผมบอกอะเวลาติเองถึงวิตินยาเองอะวิตินยาเนี่ยตอนต้นฤดูกาลอะผมอาจจะมองเอ้ยตัวนี้เล่นดีว่ะตัวนี้เล่นดีว่ะเวลาติเหมือนกันนะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะผมมองว่าทั้งสองตัวเขาจะเด่นในเรื่องของกองกลางตัว รับมากกว่านะในเชิงเกมรับมากกว่าเกมรุกนะครับ แน่นอนว่าเขาได้ในเรื่องของความขยัน ในเรื่องของการวิ่งหาอะไรแบบนี้ครับแต่ก็ ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่อ่ะจะให้เมสซี่หรือว่าเนย์มาร์เป็นคน สร้างสรรค์เกมในแดนหน้ามากกว่านะ กองกลางก็มีปัญหาครับแถมถ้าไอพวกเนี้ย ถ้าเอาเวลติออเอาวิตินยาออเอาโซเลออเนี่ย ผมว่า ตัวสำรองปัญหาเหมือนเดิมนะปัญหาเหมือนกองหน้าเลยครับตัว rotation ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเอาปาเรเดสไปแล้ว แล้วก็ดีมาเรียก็ไม่อยู่แล้ว ส่วนทางด้านของกองหลังนะครับ กองหลัง ถ้า อันนี้คือโดยส่วนตัวผมเอ้ย อันนี้คือโดยส่วนตัวผมนะเอาเฉพาะตำแหน่ง CB เท่านั้นนะครับ เอาตำแหน่ง CB เท่านั้นนะ เบนนาร์ดที่ผมพูดไปแล้วนะ โดยส่วนตัวผมนะ กองหลังของ PSG นะครับณปัจจุบันนะถ้าเอาไปเทียบกับทีมใหญ่นะผมย้ำนะสโมสรทีมใหญ่นะอย่าง มาดริด ลิเวอร์พูลแมนซิตี้ บาซ่าด้วยนะผมว่าบาซ่ากองหลังดีกว่า PSG นะเว้ย เทียบแบบโหสู้ไม่ได้เลยเว้ยกองหลัง PSG แบบอ่อนแอแบบพื้นๆธรรมดา แต่ ถ้าเทียบกับตำแหน่งแบบคนอื่นอ่ะคือแบบผีเข้าผีออกการยืนตำแหน่งอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะคิมเบมเบ้อ่ะ ลูกที่โดนไปอ่ะคิมเบมเบ้นี่ต้องรับผิดชอบนะครับ ไหนจะมากินยอสพลาดในช่วงท้ายเกมอีก คือเกมรับมีปัญหามากครับแต่ ด้วยความที่ในระบบของ PSG ซีซั่นเนี้ยเขาจะเล่นหลังสามเว้ย เขาจะเอาลามอส มันจะเป็นตัว rotation นะครับอาจจะเป็นลามอสอาจจะเป็นคิมเบเบ้อาจจะเป็นมาควินยอสมาสลับกันใช่ไหมสามตัวนี้ผมให้ลามอสเล่นดีสุดนะ แต่เขาจะไปเอากองกลางเว้ย เขาจะใส่กองกลางมา5คนนะครับอาจจะในส่วนของ เมนดี้แล้วก็ฮาคิมี่นะไปอยู่ตรงกองกลางแล้วก็เป็น วิตินยากับเวลตินะอยู่ตรงกลาง แล้วก็เมสซี่นะครับอาจจะลงมาต่ำหน่อยนะผมว่า คืออันนี้โอเคเว้ยเพราะว่ากว่าบอลมันจะมาถึงอ่ะ กว่าบอลมันจะมาถึงหลังนะครับมันก็ผ่านกลางเยอะมากครับไหนจะแบบ ตัวรับดีๆนะ อย่างเวลติอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้ามาถึงหลังได้ก็น่ากลัวครับผมพูดเลยว่าน่ากลัวมากกองหลัง PSG ไม่ดีเลยครับ ประมาณนี้มั้งประมาณนี้แหละ โอเคมีใครจะพิมพ์อะไรอีกไหมไม่มีหรอก นี่ใครยังอยู่เนี่ย เฮ้ยขอบคุณมากนะครับ ไปละ หมู